ฮ้อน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 พี่น้อง สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกคนจ้าแฟนคลับ FC ของช่องแม่เดือนกินแซ่บทุกคนจ้ามื้อนี้น้องหญิงสิพาหมู่เจ้ามากินลาบแมงจีซอนจ้ะแล้วก็ผักหลากหลายเด้อจ้ะแล้วก็มีข้าวเหนียวกินนำพร้อม เปิดติ๊บข้าวเหนียวก่อนจ้ะ โอ้ย <laughs> ติ๊บข้าวเหนียวก็เปิดอ้อมันฮ้อนแฮงเนาะเอาเดี๋ยวเราปั่นข้าวเหนียวก่อนเด้อจ้ะ โอ้ยโอ้ยฮ้อนฮ้อน ฮ้อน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 พี่น้อง มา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 กินนำกันเด้อจ้ะ ตีกับแมงวันละมื้อนี้ มา แมงจีซอน เมนูนี้ก็เด็ดพอแฮงเลยจ้ะ แซ่บอยู่จ้ะนี่เห็นบ่นี่เคยกินแล้วกินรอบที่สองกินโชว์เห็นบ่เป็นตอน ก้อย คุณแม่เดือนเฮ็ดสู่กิน เอ้ยแล้วก้อยแซ่บลาบก้อย แซ่บ ผัก ซอนจ้ะ ลาบแมงจีซอนเบิ่งดูโตแมงจีซอน หอม กินแตงจ้ะ แมงวัน แมงวันก็หลาย มันเผา มันเผ็ดทั้งแซ่บเนี่ย รสชาติดีอยู่ แซ่บ หน่อยก่อน แซ่บอ่ะ ยามมื้อแลงก็บรรยากาศจั่งซี้ล่ะจ้ะ บรรยากาศอยู่ข้างบ้าน หากผู้ใดมักคลิปน้องหญิงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แหน่เด้อจ้า ช่องแม่เดือนกินแซ่บ แล้วก็ขอฝากช่องอันสวรรค์บ้านทุ่งของอาของน้องหญิงให้แหน่เด้อจ้า แล้วก็ช่องน้องชายก็น้อยพาเที่ยวจ้ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้เขาแหน่เด้อจ้ะ สำหรับคลิปนี้น้องหญิงขอไปก่อนเด้อจ้า บ๊ายบายจ้า